ค่ะ กลับมาอยู่กับออมทอโต้นะคะ วันนี้นะคะออมมีแบรนด์ Honda นะคะ มาแนะนำเป็นรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะคะ สีรถสวยๆแบบนี้เลย จะเป็นสีน้ำเงินประกายม่วงแบบนี้เลยนะได้รถปี สองพันสิบห้า ด้วยนะคะ คันนี้จะมีหลังคาสลูปมาให้แล้วนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน โลนะคะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซื้อสดจบราคานี้เลย ซื้อสดไม่มีแวตด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูออปชันกันเลยนะคะ ไฟหน้านะคะ ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟ Daytime Running Light นะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้พร้อมใช้งานเลย กระจังหน้านะคะ ได้เป็นสีดำตัดกับโลโก้ตัว H แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันเลยนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยค่ะ ทูโทน ปัดร่องดำแบบนี้เลย กระจกพับข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ มือเปิดนะคะจะได้เป็นโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ นี่ภายในสวยๆแบบนี้เลย คันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเดิมๆจากโรงงานเลย เจ้าของปูพรมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ มี cruise control มีเกียร์ paddle shift มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอทัชสกรีนเดิมจากโรงงานได้เป็นแอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้จะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ มือเปิดนะคะ เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ ตรงนี้เลย พื้นที่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกัน ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ได้เสาอากาศแบบครีบฉลามค่ะ สปอยเลอร์ด้านหลังมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ไฟท้ายนะคะ ได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ ตัวโลโก้ตัวอักษรได้เป็นโครเมียม คันนี้นะคะ ได้กล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันเลย นี่ห้องเก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้เลยนะคะพี่ มีถาดรองยางมาให้พร้อมใช้งานเลย หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับเลย โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สำหรับ สำหรับ Honda HRV HRV หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะคะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ หากพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจรีบติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง ออมได้เลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ออมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ได้พลาดคลิปต่างๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ออมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ